พื้นที่ปลูกข้าวโพดที่เป็นลักษณะแปลงขนาดใหญ่เกษตรกรมักจะใช้เครื่องจักรกลเกษตรในการเตรียมดิน การปลูก การใส่ปุ๋ย และการกำจัดวัชพืช ส่วนการเก็บเกี่ยวยังคงต้องใช้แรงงานคนในการหักปลิดเก็บข้าวโพดทีละฝัก ซึ่งจะต้องใช้แรงงานเป็นจำนวนมาก ทำให้ค่าใช้จ่ายในขั้นตอนดังกล่าว พุ่งสูงถึงกว่า หนึ่งพัน บาทต่อไร่ หรือสูงกว่า หนึ่งในสาม ของต้นทุนการผลิตทั้งหมด จากปัญหาการขาดแรงงานในปัจจุบันส่งผลให้เกษตรกรเก็บเกี่ยวข้าวโพดไม่ทันฤดูกาล ผลผลิตเกิดความเสียหายจากพายุฝน และเตรียมดินปลูกไม่ทัน
คุณผู้ชมคะจากปัญหาการขาดแคลนแรงงานทำให้เมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวโพดพี่น้องเกษตรกรก็เก็บผลผลิตไม่ทันผลผลิตก็เสียหายการพัฒนาเครื่องปลิดฝักข้าวโพดแบบปลิดสองแถวเข้ามาใช้จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของภาคการเกษตรค่ะ
ศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมขอนแก่น สถาบันวิจัยเกษตรวิศวกรรม กรมวิชาการเกษตร จึงได้พัฒนาเครื่องปลิดฝักข้าวโพดแบบปลิดสองแถว ซึ่งมีขนาดเล็ก ต้นทุนต่ำ เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เกษตรกรนำมาใช้ทดแทนแรงงานคน และช่วยลดต้นทุนการผลิตภาคการเกษตรได้
ในกระบวนการการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็คือต้นทุนส่วนใหญ่นะครับ จะอยู่ที่กระบวนการการเก็บเกี่ยวนะครับ ถือเป็นหนึ่งในสามของต้นทุนในการผลิต ดังนั้นเมื่อเกษตรกรใช้เครื่องจักรในการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็คือจะช่วยลดต้นทุนการผลิตลงได้ อย่างกรณีที่เกษตรกรปลูกเป็นแปลงขนาดใหญ่นะครับ อย่างแถวสระบุรีลพบุรีนครสวรรค์นะครับ เกษตรกรก็จะใช้รถเก็บเกี่ยวขนาดใหญ่ แล้วก็เก็บเกี่ยวออกมาเป็นเมล็ด แล้วก็นำไปขายได้เลยนะครับ แต่ว่าในบางพื้นที่ที่เกษตรกรปลูกเป็นแปลงขนาดเล็ก แล้วก็ยังคง ใช้ประโยชน์จากเปลือกและซังข้าวโพดเพื่อนำไปเลี้ยงสัตว์เนี่ยครับ เราก็พยายามที่จะเอาโจทย์ตรงนั้นมาทำเป็นงานวิจัยเพื่อให้ได้เครื่องจักร ไป support ในเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดแปลงขนาดเล็ก
คุณผู้ชมคะการพัฒนาเครื่องปลิดฝักข้าวโพดแบบปลิดสองแถวเนี่ยนะคะเน้นในการใช้ต้นทุนการผลิตที่ไม่สูงเหมาะสำหรับใช้ในแปลงขนาดเล็กแล้วก็ปลิดฝักข้าวโพดได้ครั้งละสองแถวด้วยค่ะซึ่งถ้าพูดถึงส่วนประกอบสำคัญสำคัญเนี่ยก็จะมีอยู่สามส่วนด้วยกันนะคะคือระบบปลิดระบบลำเลียงแล้วก็ระบบขับเคลื่อนค่ะ
ครับผมก็คือตัวนี้นะครับก็คือเครื่องปิดฝักข้าวโพดแบบปิดสองแถวนะครับซึ่งแนวคิดในการออกแบบก็คือเราจะเน้นวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับแล้วก็คำนึงถึงต้นทุนในการผลิตนะครับ ประกอบด้วยหลักการทำงานสำคัญอยู่สามส่วนนะครับก็คือตัวแรกก็คือหัวปิดฝักนะครับซึ่งจะทำหน้าที่ปิดฝักข้าวโพดนะครับซึ่งในแต่ละครั้งก็คือจะปิดได้ทีละสองแถวนะครับตัวปิดฝัก ก็คือตัวล่างก็คือมันจะหมุนลงด้านล่างนะครับ ในส่วนของชุดเฟืองโซ่จะเป็นตัวผลักฝักข้าวโพดเข้าไปสู่เกลียวลำเลียงนะครับ ลำดับต่อมาก็คือตัวเกลียวลำเลียงฝักนะครับเมื่อฝักข้าวโพดถูกปิดแล้วนะครับก็คือจะมีตัวเกลียวลำเลียงเพื่อรวบฝักมาที่รางลำเลียงนะครับตัวนี้ก็คือรางลำเลียงฝักซึ่งรางลำเลียงก็จะลำเลียงฝักข้าวโพดขึ้นไปสู่ถังเก็บนะครับ ในส่วนของถังเก็บนะครับก็คือจะเก็บได้ประมาณสองลูกบาศก์เมตรนะครับเมื่อเต็มถังเราก็วนหัวแปลงแล้วก็ไปเทฝักลงกองไว้นะครับ ในส่วนที่สามนะครับก็คือตัวระบบขับเคลื่อนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องยนต์ต้นกำลังนะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาดสิบหกแรงม้านะครับแล้วก็ชุดเกียร์ขับเคลื่อนนะครับซึ่งใช้เกียร์ของรถไถนาเดินตามนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการทำงานของเครื่องนี้กันเลยครับ ในส่วนของเครื่องปิดฝักข้าวโพดเนี่ยครับก็คือจะเป็นเครื่องจักรในการทดแทนแรงงานเกษตรกรที่กำลังขาดแคลนและก็ยังหายากอยู่ในปัจจุบันนะครับ สำหรับเกษตรกรที่ในบางพื้นที่ที่เก็บเกี่ยวด้วยวิธีการหักฝักข้าวโพดเพื่อใช้ประโยชน์จากเปลือกและก็ซังข้าวโพดครับ
คุณผู้ชมคะจากงานวิจัยในครั้งนี้ทำให้เราเห็นได้ว่ามีจุดประสงค์เพื่อให้เป็นเครื่องเก็บเกี่ยวขนาดเล็ก ต้นทุนการผลิตต่ำแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวข้าวโพดได้ครั้งละสองแถวนะคะทำให้แก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานในการเก็บข้าวโพดได้ค่ะส่วนในอนาคตจะมีการพัฒนาต่อไปอย่างไรอันนี้ต้องติดตามค่ะ
ในส่วนของการพัฒนาต่อยอดเครื่องปิดฝักข้าวโพดนะครับก็คือตัวนี้ก็คือมันเป็นต้นแบบแล้วก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ที่ระดับความสูงของการปิดนะครับหัวปิดเนี่ยก็คือมันจะฟิกตัวอยู่ที่ระดับเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับซึ่งยังเป็นข้อจำกัดอยู่ก็คือว่าถ้าข้าวโพดฝักแรกต่ำกว่าเจ็ดสิบเซนติเมตรเนี่ยก็คือเครื่องตัวนี้ก็จะไม่สามารถปิดได้นะครับในส่วนของการพัฒนาเราคิดว่าจะทำให้หัวปิดปรับระดับในการปิดได้นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นประโยชน์มากสำหรับข้าวโพดที่มีระดับความสูงฝักแรกต่ำกว่าเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ สำหรับผู้ที่สนใจหรือว่าเกษตรกรที่สนใจในเครื่องต้นแบบนะครับสามารถที่จะเข้ามาดูเครื่องต้นแบบแล้วก็มาสเก็ตเอาลักษณะการทำงานหรือว่าความเร็วต่างๆความเร็วผู้เล่ความเร็วเชิงเส้นของตัวเครื่องต้นแบบได้นะครับที่ศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมขอนแก่นนะครับ ซึ่งเมื่อนำไปพัฒนาต่อยอดเนี่ยก็คือจะลดขั้นตอนการทำงานลงได้ เพราะว่าเป็นผลพวงมาจากก็คือเราทดสอบหาความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วเชิงเส้นที่ เหมาะสมนะครับ ถ้าเราใช้เครื่องจักรในการทำงานในการเก็บเกี่ยวนะครับก็จะสามารถลดต้นทุนในการ ผลิตลงได้นะครับแต่มันอยู่ที่ว่าก็คือ ลักษณะของการเก็บเกี่ยวเราจะเลือกวิธีไหนที่ให้มันเหมาะสมนะครับซึ่งเครื่องปิดฝักข้าวโพดแบบสองแถวตัวนี้นะครับก็คือจะเหมาะสำหรับกลุ่มเกษตรกรที่ยังคง เก็บเกี่ยวด้วยวิธีการหัก หักข้าวโพดเพื่อที่จะใช้ประโยชน์จากเปลือกและและซังข้าวโพดนะครับ สำหรับเกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเครื่องปลิดฝักข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมขอนแก่นนะครับ อยากแนะนำเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ คือในขั้นตอนของการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็คือถ้าเราใช้เครื่องจักรในการเก็บเกี่ยว ก็จะสามารถลดต้นทุนในการผลิตลงได้นะครับ
คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรที่ได้รับรางวัลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์คิดค้นระดับชมเชยค่ะ ซึ่งเครื่องปลิดฝักข้าวโพดแบบปลิดสองแถวนี้นะคะ ถือว่าเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวก แล้วก็ลดต้นทุนภาคเกษตร ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงเกษตรกันต่อเลยนะคะ ในช่วงเรื่องเล่าข่าวเกษตรค่ะ